สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะสำหรับช่องครูอิงฮักควายนะคะ เปลี่ยนเป็นช่องครูอิงเล่าเรื่องแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะครูอิงมาพร้อมกับน้องดอกเหมย น้องดอกเหมยเนี่ยนะคะ เป็นควายสายพัฒนาแคระเผือกนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษเลยนะนะคะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งรอบโตเราเลยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบสายเพชรอุดรครูอิงอยากจะบอกเลยว่า นี่คือสายเพชรอุดรย่อส่วนเลยนะคะสำหรับคุณสมบัติแม่พันธุ์สายเพชรอุดร คือน้องดอกเหมยเนี่ยมีอัตลักษณ์นะคะ องค์ประกอบของแม่พันธุ์สายเพชรอุดร หรือควายเก็บกระดูกดีนะคะ มีครบหมดเลยในตัวเดียว อ้าวเบิ่งเทอละส่วนโลดพี่น้อง ตอนนี้เขาหันท้ายมาให้พวกเราดูท้าย ท้ายกลมมะนาวตัดเลยนะคะ ผัวหางยาวได้พี่น้องงามคัก เงาหางใหญ่จับหางสูงนะคะลำโตลำโตเนี่ยกลมมันหลั่นเลยค่ะ ตันจือลือนะคะ มาจังสีแต่น้อยค่ะลำคอตันจือลือคือกันค่ะพี่น้องนะคะ และที่สำคัญดูหน้าผากโหนกนูนนะคะ หน้าผากโหนกนูนเนี่ยทำให้แม่พันธุ์ของเราสวยนะคะ หน้าคมตากลมบ้องแบ๊วนะคะ อ่างยาวเด้ค่ะเพิ่นนี่ อนาคตถ้าเพิ่นได้ผ่านการผสมคลอดลูกแล้วอู้ลำคิงยาวแท้ค่ะบ่ต้องห่วงนะคะ ดูท้ายกับอ่าไหล่ค่ะ เพียงกันว่าซั่นนะคะ กระดานหลังแข็งว่าซั่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีกระเลย เกี้ยงบ่อยๆพี่น้องเอ้ยงามคักสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ น้องดอกเหมยนะคะ ตอนนี้อายุสองปีกว่าๆแล้วนะคะ ส่วนสูงนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะคะก็เตรียมตัวที่จะผสมเนาะสำหรับใครที่กำลังมองหาแม่พันธุ์สายเผือกนะคะ ที่มีอัตลักษณ์ของแม่พันธุ์สวยงาม ครบเครื่องแบบนี้ครูอิงบอกเลยว่าหายากค่ะครูอิงได้มาตัวหนึ่งน้องโบตันนะคะ มาอยู่กับครูอิงได้สามมือคุณแคทก็ขอแบ่งไปนะคะ งามค่ะตัวนั้นก็ได้นะคะ สายเพชรอุดรย่อส่วนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะไม่ต่างกัน แต่หายากนะคะทรงนี้ ส่วนใหญ่ที่ครูเห็นก็คือจะเป็นหน้าผากหน้าผากแปะๆเขาบ่ค่อยงามปานใดนะคะและที่สำคัญก็คือซี่โครงเห็นซี่โครงมาแต่ไกลว่าซั่นนะคะ แต่ตัวนี้นี่โอ้ครบเครื่องของสายเพชรอุดรย่อส่วนเลยค่ะสำหรับใครที่มองหาแม่พันธุ์สายพัฒนาแคระที่มีงบประมาณจำกัดนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาสิไปเล่นแคะแท้เลยเนี่ยบอกเลยค่ะ ทุกคนสองแสนขึ้นเลยนะคะสองขีดขึ้นเลยนะคะสำหรับแคะแท้สำหรับในฤดูกาลนี้ครูอิงแนะนำเลยนะคะ มือใหม่นะคะ หรือจะเป็นมือเก่าที่ รู้ราคาควายณปัจจุบันนะคะ ทีมฮักควายเลี้ยงควายเพื่อความฮักอีหลีนะคะเฮาจั่งสิบ่จมทุนค่ะเราเล่นสายพัฒนาประมาณนี้นะคะจะดีกว่านะคะความเสี่ยงเราจะได้ไม่สูงมากสำหรับใครที่ชื่นชอบน้องดอกเหมยโทรหาครูอิงได้เด้อค่ะ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สอง สอง หก สี่ สอง คือเก่าคือแก่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ